หลังจากที่เหล่าผู้กล้าถูกอัญเชิญมา อากิระกับยามาโตะก็หลงไหลในความงามของอาริซาเบธเป็นอย่างมาก ไม่ว่าอาริซาเบธจะสั่งอะไรก็ทำจนทั้งสองคนเริ่มมีนิสัยที่เปลี่ยนไป แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเพียงแค่อากาเนะคนเดียวที่ยังเหมือนเดิม และพอผ่านไป 3 เดือน ทั้ง 3 คนก็ได้กลายเป็นนักผจญภัย rank A หลังจากนั้นอาริซาเบธก็คิดที่จะประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าผู้กล้าได้ถูกอัญเชิญมาที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัดมาที่ทาคูมิที่อยู่ที่เมืองใหม่ องค์ราชาก็ได้ตั้งชื่อให้กับเมืองนี้ว่าเมืองปราการเวสฟอร์ด ซึ่งเมืองนี้ก็อยู่ใกล้กับเมืองโบนตันที่สุด นั่นก็เลยทำให้มีพ่อค้าแม่ค้าสัญจรกันไปมาอย่างไม่ขาดสาย อีกทั้งก็ยังมีทหารมาประจำการอยู่ที่เมืองนี้ด้วย ส่วนพวกชาวบ้านเองก็ได้ช่างฝีมือจากโบนตันมาคอยสอนงานให้ ไม่ว่าจะเป็นการตีเหล็กช่างไม้ทำสวนทำนา จนในตอนนี้เมืองปราการเวสฟอร์ดเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าช่วงนี้พวก monster ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้น อีกทั้งก็ยังมี monster ที่ไม่เคยเห็นปรากฏตัวออกมาด้วย โซเฟียก็คิด บางที monster พวกนี้อาจจะได้รับผลกระทบมาจากออร่าชั่วร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 เดือนก่อน พวกมันจึงเริ่มย้ายถิ่นฐานทำให้พวก monster ที่ไม่เคยเห็นเริ่มโผล่มาที่นี่ แต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้อยู่ แต่ทาคุมินั้นก็คิดอีกอย่างหนึ่งออร่าชั่วร้ายนั่นจะต้องมาจากการอัญเชิญผู้กล้าแน่ แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจ เพราะเขายังไม่ได้ข่าวอะไร ในตอนนั้นโดรุนแม่ทัพของอาณาจักรคิวบา ก็ได้นำข่าวมาแจ้งกับทาคุมิ ว่าตอนนี้ทางกิลด์นักผจญภัย อยากจะให้ทาคุมิกลับไปที่โบนตัน เพราะมีคำร้องที่ส่งมาถึงทาคุมิโดยตรง ทาคุมิก็ได้ถามกับโดรุนว่าในตอนนี้มีข่าวอัปเดตอะไรบ้างไหม โดรุนก็บอกที่โบนตันนั้นไม่มี แต่ก็มีข่าวลือหนาหูที่ว่าผู้กล้าได้ถูกอัญเชิญมาที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนียแล้ว ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและได้คิด ใช่จริง ๆ สินะ ซึ่งทาคุมิก็คิดที่จะกลับไปที่โบนตัน เพื่อไปรับภารกิจจากทางกิลด์ตัดมาที่อาณาจักรซิโดเนีย ในตอนนี้ราชาก็กำลังส่งเหล่าผู้กล้าไปยังอาณาจักรต่างๆ และอาณาจักรแรกที่จะไปก็คืออาณาจักรคิวบา ซึ่งอากาเนะก็ได้เอาลูลูที่เป็นผู้ติดตามของเธอไปด้วย อากิระกับยามาโตะที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ค่อยจะพอใจ และได้พูดจาดูถูกเหยียดหยามลูลู แต่อากาเนะก็พยายามปกป้องลูลูอย่างเต็มที่ ตัดมาที่เมืองโบนตัน ทาคุมิก็ได้มารับภารกิจจากทางกิลด์และเขาก็ได้รู้ข่าวจากฮันว่า ในตอนนี้ทางอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนียเริ่มส่งผู้กล้าให้ตระเวนไปยังโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่สร้างขึ้นตามอาณาจักรต่างๆ รวมไปถึงอาณาจักรโรมาเรีย และอาณาจักรคิวบาด้วยฮานก็บอกการส่งเหล่าผู้กล้าไปตามโบสถ์มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งบังหน้า ความจริงแล้วทางอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนีย พยายามกดดันอาณาจักรโรมาเรียและอาณาจักรคิวบาที่นับถือโบสถ์แห่งการสร้างสรรค์เป็นหลักต่างหาก ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ค่อนข้างไม่สบายใจ จากนั้นฮานก็ได้ยื่นภารกิจให้กับทาคูมิ ซึ่งภารกิจนี้ก็เป็นคำขอของปาเป๊กที่อยากจะให้ทาคูมิคุ้มกันไปยังเมืองหลวงคิวบา ทาคูมิที่รู้ว่าภารกิจนี้เป็นคำขอของปาเป็กก็ยินดีที่จะรับภารกิจนี้ จากนั้นทาคูมิก็ได้กลับไปที่บ้านเพื่อไปเตรียมตัวก่อนออกเดินทาง ซึ่งมานิก็ได้ขอไปทำภารกิจนี้กับทุกคนด้วย แต่ทาคูมิก็เป็นห่วง เพราะภารกิจคุ้มกันนี้อาจจะมีอันตราย แต่มานิก็บอก เธอนั้นไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว ในตอนที่ทุกคนไปทำภารกิจกัน และถ้าพูดถึงเรื่องต่อสู้ เธอนั้นสามารถใช้เวทมนต์ดินได้ ซึ่งมาเรียกับโซเฟียก็ช่วยพูดกับทาคูมิอีกแรง เพราะพวกเธอเองก็เข้าใจความรู้สึกของมานิ ทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็ใจอ่อน แต่อันดับแรกเขาก็ต้องพาเธอไปลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยซะก่อน มานิที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจแบบสุดๆ ตัดมาที่เหล่าผู้กล้าที่กำลังเดินทางไปที่อาณาจักรคิวบา ระหว่างทางอากิระกับยามาโตะก็ได้คุยกันถึงเรื่องที่อาณาจักรคิวบานั้นมีเอลอยู่ด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองจะสนใจเอลอยู่ไม่น้อย ทางด้านอากาเนะก็ได้แต่นั่งเงียบตลอดทาง เธอก็ได้แต่หวังว่าหลังจากที่ไปถึงที่อาณาจักรคิวบาแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามลางสังหรณ์ที่เธอนั้นได้รับจาก skill พระวิงวอน ตัดมาที่พวกทาคุมิ ในตอนนี้ พวกเขาก็เดินทางมาถึงที่เมืองหลวงคิวบาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้ง3คนก็ได้มาที่กิลด์นักผจญภัย และจากการเดินทางในครั้งนี้ มันก็ทำให้มานิ rank up เป็น rank D ส่วนทาคุมิกับโซเฟียก็ up เป็น rank A แต่แล้วในตอนนั้นก็มีเสียง AR มาจากทางหน้าประตู พอทาคุมิหันไปดูก็ได้เจอกับเหล่าผู้กล้าที่กำลังกลางใส่คนอื่น พวกนักผจญภัยที่ไม่เคยเห็นเหล่าผู้กล้าก็ได้เข้าไปทักทาย แต่นักผจญภัยพวกนั้นก็ได้ถูกยามาโตะอัดจนร่วงไป ในตอนนั้นอากิระกับยามาโตะก็ได้หันไปเห็นโซเฟียกับมานิ พวกอากิระก็ได้ขอซื้อทั้งสองคนต่อจากทาคุมิ คิดว่าเป็นเกียรตินะที่ได้คำสั่งซื้อจากพวกเราน่ะ และแน่นอนว่าแกไม่มีสิทธิปฏิเสธ ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเสวนาด้วย และได้บอกให้ทั้งสองคนกลับไปซะ พวกอากิระที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ นี่แกคิดว่าแกจะขัดขืนผู้กล้าอย่างพวกเราได้อย่างนั้นหรอ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะได้ลงมือ อากาเนะก็พยายามที่จะห้ามทั้งสองเอาไว้ แต่เสียงห้ามของเธอก็ไม่เป็นผล หากขอซื้อดีๆไม่ได้ ก็ต้องชิงมาละนะ ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ผมขอพูดอีกครั้ง ไปจากที่นี่ซะ อากิระที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ และได้ชักดาบออกมาฟันใส่ทาคุมิด้วยความโมโห ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็ได้พุ่งเข้าหาอากิระพร้อมกับที่หลบดาบ ก่อนที่จะทำการแยกส่วนดาบจนดาบนั้นหักครึ่ง ส่วนทางด้านยามาโตะที่จะอ้อมมาโจมตีทาคุมิจากด้านหลัง ก็ได้ถูกทาคุมิจับทุ่มลงกับพื้น อากิระที่เห็นว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองหักได้ง่ายดายขนาดนี้ก็ถึงกับหน้าเสีย ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็คิด นั่นมันใช่ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนกันละมันก็แค่เหล็กชุบมานาเท่านั้นเอง อากิระก็บอก แกกล้าขัดขืนผู้กล้าจากอาณาจักรซีโดเนียอย่างพวกฉันงั้นหรอ แกจบไม่สวยแน่ แต่ทาคุมิก็ไม่ได้สนใจอะไร ใครกันแน่ที่จะจบไม่สวยน่ะ พวกนายลองมองดูรอบๆก่อนเถอะ ซึ่งในตอนนี้ทุกคนในกิลด์ต่างไม่พอใจกับท่าทีของพวกอากิระที่กล้ามาชักดาบในกิลด์แบบนี้ พวกอากิระที่เห็นแบบนั้นก็รีบออกจากกิลด์ไปทันที ทางด้านอากาเนะก็ได้เข้ามาขอโทษทาคุมิถึงเรื่องการกระทำของพวกอากิระก่อนหน้านี้ แต่ทาคุมิก็บอกมันไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องขอโทษ จากนั้นอากาเนะก็ได้แนะนำตัวกับทาคุมิ และพอเธอได้ยินชื่อของทาคุมิก็ตกใจพร้อมกับที่ถาม หรือว่าคุณจะเป็นชาว แต่แล้วในตอนนั้นทาคุมิก็ได้ปิดปากอากาเนะเอาไว้พร้อมกับที่บอก คืนนี้เขาจะรออยู่ที่โรงแรมริมทะเลสาบ อากาเนะที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด คนคนนี้แหละที่ลางสังหรณ์จาก skill พระวิงวอนบอกเรา จากนั้นพวกทาคุมิก็ได้กลับมาที่พัก และได้เล่าเรื่องที่เขาเจอกับผู้กล้าให้กับคนอื่นๆฟัง ซึ่งทาคุมิก็ชักไม่แน่ใจว่าการที่เขาบอกที่อยู่ให้กับอากาเนะไปนั้น มันจะโอเคหรือเปล่า และในคืนนั้น อากาเนะกับลูลูก็ได้หนีออกมาจากพวกอาณาจักรซีโดเนีย เพื่อไปหาทาคุมิตามที่อยู่ ซึ่งพวกทหารก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้อากาเนะกลับไป แต่อากาเนะก็ไม่ยอม ลูลูที่หมดแรงก็บอกให้อากาเนะทิ้งเธอไว้ที่นี่แล้วหนีไปซะ แต่อากาเนะก็ไม่ยอม เธอนั้นจะพาลูลูหนีไปด้วย และก่อนที่อากาเนะจะถูกพวกทหารจับตัว โซเฟียก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน อากาเนะก็ขอบคุณโซเฟียที่ช่วยเหลือเธอ จากนั้นโซเฟียก็ได้นำทางอากาเนะไปหาทาคูมิ และหลังจากที่อากาเนะได้พบกับทาคูมิ เธอก็ได้ถามกับทาคูมิตามตรงว่าเขาเป็นลูกหลานของคนญี่ปุ่นที่ถูกอัญเชิญมาหรือเปล่า ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจกับคำถามของอากาเนะ ซึ่งทาคูมิก็ไม่คิดที่จะบอกอะไรกับอากาเนะที่เป็นคนของอาณาจักรซีโดเนีย แต่อากาเนะก็สัญญาว่าเธอจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร และจะเก็บเป็นความลับ ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมเชื่อ และได้บอกที่จริงแล้ว เขานั้นเป็นคนญี่ปุ่น อากาเนะที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อ เพราะหน้าตาของทาคูมินั้นไม่เหมือนคนญี่ปุ่นเลย ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทุกคนฟัง เพราะเขาไม่ต้องการที่จะปิดบังอีกต่อไปแล้ว ทุกคนช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วยนะ ตัดมาทางด้านผู้กล้า ทหารก็ได้นำเรื่องที่อากาเนะหนีไปมารายงานกับทั้งสอง จนทำให้ภารกิจทุกอย่างถูกยกเลิก และต้องกลับไปยังอาณาจักรซีโดเนียเพื่อทบทวนแผนการใหม่ ตัดมาทางด้านทาคูมิ ทุกคนที่รู้ความจริงก็ต่างพากันอึ้งไปตามๆกัน ซึ่งมาเรียนั้นก็ตื่นเต้น เพราะเธอคิดว่าทาคูมิคงจะเป็นสายลับของเทพธิดาโนรุน ทางด้านอากาเนะก็รู้สึกผิด เพราะถ้าหากเป็นไปตามที่ทาคูมิเล่ามา อาณาจักรซีโดเนียคงจะเป็นตัวร้าย และการที่พวกเธอถูกอัญเชิญมายังที่นี่ มันก็ทำให้มานาของโลกนั้นปั่นป่วน และอาจจะทำให้โลกนั้นพังทลายได้ และมันก็มีความเป็นไปได้ที่ทางอาณาจักรซีโดเนียนั้น จะใช้ผู้กล้าเพื่อก่อสงคราม อากาเนะที่รู้สึกผิดก็ได้ขอโทษทาคูมิที่เธอทำให้ทุกคนบนโลกนี้ต้องเจอกับภัยอันตราย ซึ่งเรื่องนี้ทาคูมิก็ไม่คิดที่จะโทษอากาเนะ แต่เขาก็มีเรื่องหนึ่งที่สงสัยอยู่ว่าทำไมพวกอากิระถึงได้มีท่าทีที่ก้าวร้าวแบบนั้น อากาเนะก็บอกเดิมทีแล้ว ทั้งสองคนไม่ใช่คนแบบนั้นมาตั้งแต่แรก แต่หลังจากที่ถูกอัญเชิญมาที่นี่พวกเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ทาคูมิก็ถาม ทางอาณาจักรซีโดเนียได้เอายาอะไรให้กินหรือเปล่า อากาเนะก็บอกเธอเองก็ไม่แน่ใจ แต่ด้วยความที่เธอไม่เชื่อใจในอาณาจักรซีโดเนียอยู่แล้ว เธอจึงใช้เวทมนต์ชำระล้างกับอาหารและน้ำดื่มที่ทางอาณาจักรซีโดเนียจัดมาให้ทุกครั้ง ทาคูมิที่รู้แบบนั้นก็มั่นใจว่าสองคนนั้นจะต้องถูกวางยาแน่ และดูท่าว่าตอนนี้ทางอาณาจักรซีโดเนียจะต้องพยายามก่อสงครามขึ้นแน่ และทางนั้นคงจะไม่ออกรบเอง แต่จะใช้วิธีปลุกปั่นผู้ที่ศรัทธาในโบสถ์แห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนียให้ลุกขึ้นมาต่อสู้แทน อากาเนะที่ไม่อยากจะกลับไปที่อาณาจักรซีโดเนีย จึงได้ขอร้องให้ทาคูมิช่วย หรือจะส่งเธอไปที่อาณาจักรอื่นก็ได้ แต่ทาคูมิก็บอก ถ้าทำแบบนั้นเธอก็โดนตามล่าอยู่ดี ถ้าเป็นแบบนั้นจะเอายังไงต่อไปล่ะ ซึ่งอากาเนะก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ อีกอย่างลูลูก็ยังมีปลอกคอทาสของอาณาจักรซีโดเนียอยู่ด้วย ไม่ว่าพวกเธอจะไปที่ไหนก็ไม่อาจรอดสายตาจากอาณาจักรซีโดเนียได้อยู่ดี ทาคูมิที่รู้แบบนั้นก็ได้ช่วยถอดปลอกคอทาสให้กับลูลู และได้ชวนให้ทั้งสองไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของเขาที่โบนตัน อากาเนะที่ได้ยินแบบนั้นก็เกรงใจ เพราะมันอาจจะนำปัญหามาสู่พวกทาคูมิก็เป็นได้ แต่ทาคูมิก็บอกเขาไม่อาจทิ้งเพื่อนร่วมชาติได้ และอีกอย่างยังไงเขาก็ถูกหมายหัวอยู่แล้ว และการที่อากาเนะอยู่กับพวกเขา พวกเขาก็จะสามารถปกป้องอากาเนะได้ด้วย และในคืนนั้นพวกทาคูมิก็ได้เดินทางกลับโบนตันทันที เพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้เขาจึงไม่อยากจะอยู่ที่เมืองหลวงนาน พอกลับมาถึงบ้าน ทุกคนก็ได้มานั่งกินข้าวกัน อากาเนะพอเห็นอาหารก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าเธอจะได้กินอาหารของบ้านเกิดอีกครั้ง และพอได้กินอากาเนะก็ถึงกับน้ำตาไหล ทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจดีว่าที่ผ่านมาเธอคงจะขมขื่นและต้องอดทนมากแค่ไหน ตัดมาที่เมืองปราการเวสฟอร์ดทหารยามที่เฝ้าประตูเมืองก็ได้เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนที่อยู่ในป่า ซึ่งนั่นก็คือฝูงมอนสเตอร์จำนวนมากที่กำลังบุกมายังเมืองนี้ ตัดมาทางด้านทาคูมิ หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ทาคูมิก็ได้เรียกพวกมาเรียให้มารวมตัวกัน เพราะเขาต้องการที่จะปลดสัญญาทาสกับทุกคน โซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ เพราะคิดว่าทาคูมิจะทิ้งพวกเธอและออกไปสู้คนเดียว แต่ทาคูมิก็บอกให้ทุกคนใจเย็นก่อน เขานั้นต้องการจะให้ทุกคนอยู่เคียงข้างเขาในฐานะพันธมิตร เพื่อนและครอบครัว ไม่ใช่ทาส ซึ่งทุกคนก็ได้ติดตามทาคูมิมาเนิ่นนาน ก็ย่อมมีความผูกพันเป็นธรรมดา ดังนั้นแล้วทาคูมิจึงคิดว่าสถานะทาสมันไม่จำเป็นอีกต่อไป เขานั้นต้องการที่จะสนับสนุนทุกคนในฐานะครอบครัว ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจและยอมทำตามในสิ่งที่ทาคูมิขอ จากนั้นทาคูมิก็ได้ปลดสัญญาทาสให้กับทุกคน และในคืนนั้นทาคูมิก็ได้สร้างดาบขึ้นมาสองเล่ม โดยดาบนั้นมีชื่อว่าอามาเทราสึและซึคุโยมิ แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีจดหมายเรียกรวมพลด่วนมาจากทางกิลด์และหลังจากที่ได้อ่านข้อความทาคูมิก็ต้องตกใจ เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกมอนสเตอร์เข้าใกล้เมืองปราการเวสฟอร์ดเข้ามาทุกทีแล้ว
知らせ？緊急招集 B ランク以上の冒険者大至急ギルドへ参集のこと。ウェッジフォートにて非常事態発生。